เราจะมาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ ลูกค้า คราบสกปรกนะคะ เห็นไหมคะ คราบขี้มือนะคะ ขี้มือขี้ไคล คราบสกปรก ข้างในข้างนอกเลยนะคะ เลอะมากเลยนะคะ ลูกค้า เราจะใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดไว้อย่างนี้เลยนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ ทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วจะมาให้ดูผลงานอีกรอบนะคะ ลูกค้า ว่ากระเป๋าที่มีคราบสกปรกฝังลึกคราบสกปรกอย่างนี้นะคะ จะออกไหมสีจะแจ่มขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่เราใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ขจัดคราบสกปรกนะคะ คราบขี้ไคลคราบมือนะคะ คราบสกปรกฝังลึกหลุดออกไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีแจ่มขึ้นเลยนะคะ สวยเลย แล้วดูคราบด้านในนะคะ ที่เป็นคราบเลอะๆ ก็หลุดไปหมดแล้วนะคะ ขจัดคราบดีไร้กลิ่นอับด้วยนะคะ สีกลับมาใสเหมือนเดิมสะอาดเลยนะคะ สะอาดหมดจดสีสดใสเลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดตามปกติได้เลย สีสดใสขึ้นเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋า ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ